สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ชาวไร่มันสำปะหลังอำเภอเสิงสางโคราช เดือดร้อนหลังถูกเชื้อราระบาดกินครับ หัวมันเสียหาย นครราชสีมาวันนี้นะครับ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าเก้า นายฉลองแก้วแหวนอายุ ห้าสิบ ปี เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังบ้านหนองลังกา หมู่สิบ ตำบลกุดโบสถ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา กล่าวว่าปีนี้ตนลงทุนปลูกมันสำปะหลังไปแล้วทั้งสิ้น สิบห้า ไร่ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลัง แต่เมื่อทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตขึ้นมา ปรากฏว่าขณะนี้แปลงปลูกมันสำปะหลังของตนที่ปลูกไว้ทั้ง สิบห้า ไร่ ถูกเชื้อราไพทอปทำลายกัดกินจนหัวมันสำปะหลัง ที่ปลูกไว้เน่าเสียหายเกือบทั้งหมดแล้ว ซึ่งทำให้ครอบครัวตนเกิดอาการเครียดเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าต้องนำเงินที่ได้จากการจำหน่ายมันสำปะหลังทั้งหมดไปใช้หนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ที่ตนได้กู้มา แต่ไม่สามารถนำมันสำปะหลังที่ปลูกไว้ไปขายให้กับโรงแป้งได้ ซึ่งที่ผ่านมาตนได้มีการแจ้งข้อมูลระบาดของเชื้อราไฟทอปไปยังสำนักงานเกษตรอำเภอเสิงสางเพื่อให้ส่งนักวิชาการที่เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยเหลือ แต่ที่ผ่านมานักวิชาการก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเชื้อราไฟทอปเติบโตหรือแพร่ขยายมาจากแหล่งใด ทำได้ก็แค่ได้เพียงการแนะนำให้เกษตรกรหมั่นตรวจสอบต้นมันสำปะหลังที่ปลูกไว้อย่างใกล้ชิด เท่านั้น นายฉลองยังกล่าวต่อว่าสำหรับเชื้อราไฟทอปจนถึงขณะนี้ในไร่มันสำปะหลังของตนเมื่อถอนหัวมันสำปะหลัง แล้วจะพบว่าหัวมันสำปะหลังจะเน่าจากเชื้อราดังกล่าว ทำให้ตนมั่นใจว่าผลผลิตมันสำปะหลังของตนปีนี้จะเน่าเสียหายเกือบทั้งหมด และไม่สามารถนำไปขายได้ ซึ่งจะทำให้ตนไม่มีเงินไปใช้หนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ตามกำหนดอย่างแน่นอน ดังนั้นตนจึงอยากวอนให้หน่วยงานภาครัฐเร่งหาวิธีป้องกันและแก้ไขกับชาวไร่มันสำปะหลังโดยเร็ว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลเสียหายไปมากกว่านี้นะครับ